สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ท้าผจญภัยเปิดตัวโรงแรมที่ลึกที่สุดในโลก เดินป่าปีนลงเหมืองร้างลึก 400 เมตร การท่องเที่ยวเป็นการสำรวจและเปิดประสบการณ์ใหม่ๆที่ไม่เคยพบเจอ บางทริปมาพร้อมกับความท้าทายความทรหดความสนุก และได้รับภาพวิวทิวทัศน์ที่สวยงามราวกับภาพวาด ล่าสุดมีกระแสไวรัลจากต่างประเทศ ถึงมิติการนอนโรงแรมแบบใหม่ที่ลึกลงไปใต้ดิน 400 เมตร Deep Sleep เป็นโรงแรมที่ไม่เหมือนใคร ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในส่วนหนึ่งของเหมืองหินชนวนคอมอตินที่ถูกทิ้งร้าง ซึ่งอยู่ใต้ดิน 1,375 ฟุต หรือราว 419 เมตร บริเวณภูเขาสโนโดเนียในเวลส์ กลายเป็นโรงแรมที่ได้รับการกล่าวอ้างว่าเป็นโรงแรมที่ลึกที่สุดในโลก โรงแรม Deep Sleep เปิดตัวในเดือนเมษายน โดยบริษัทกิจกรรมกลางแจ้งอย่างโกบิโล และเปิดให้บริการ 1 วันต่อสัปดาห์ในคืนวันเสาร์จนถึงเช้าวันอาทิตย์เท่านั้น ประกอบด้วยเตียงแฝดส่วนตัว 4 ห้อง และถ้ำโรแมนติกพร้อมเตียงคู่ นักท่องเที่ยวที่ต้องการเข้าพักจะต้องจองทางออนไลน์ พร้อมจ่ายเงิน 550 ปอนด์หรือราว 23,883 บาทต่อคืน โดยเตรียมตัวออกเดินทางในเย็นวันเสาร์พร้อมเริ่มต้นการผจญภัยด้วยการเดินทางไปยังฐานของบริษัทโกบิโล ใกล้เมืองไบลนาเฟสติโนก ซึ่งมีไกด์ที่ผ่านการฝึกอบรม คอยพานักท่องเที่ยวไปยังโรงแรมใต้ดิน ก่อนจะออกเดินทางเดินป่าผ่านภูเขาเป็นเวลา 45 นาที ที่ปลายสุดของเนินเขาสูงชันแต่สวยงาม คือกระท่อมเล็กๆ จากนั้นทุกคนจะเริ่มเตรียมตัวลงไปยังเหมืองร้าง ซึ่งเป็นเหมืองหินชนวนร้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยทุกคนจะต้องสวมหมวกกันน็อกสายรัดกันแสงและรองเท้าบูทอย่างดี พร้อมที่จะดำดิ่งลงสู่ความมืด ผจญภัยไปกับเส้นทางที่ท้าทาย ประกอบด้วยบันไดคนงานเหมืองโบราณ สะพานผุพังและทางเดินแคบๆ ตลอดการเดินทางที่ยาวนาน 1 ชั่วโมง ผู้สอนจะให้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์มากมายเกี่ยวกับสภาพแวดล้อม ซึ่งจะพาผู้เข้าพักลงไปใต้ดินกว่า 400 เมตร ประตูเหล็กบานใหญ่เป็นจุดสิ้นสุดการเดินทางและทางเข้าที่พัก ผู้เข้าพักจะได้รับเครื่องดื่มอุ่นๆและอาหาร ภายในมีกระท่อมเล็กหลายหลัง ซึ่งตกแต่งด้วยเตียงเดี่ยว โต๊ะข้างเตียง และโคมไฟขนาดเล็ก รวมทั้งภาพทิวทัศน์ภายในเหมืองบนผนัง ก่อนที่นักท่องเที่ยวจะนอนหลับสนิท ในโรงแรมที่ลึกที่สุดในโลก ที่มีอุณหภูมิคงที่ 10 องศาเซลเซียสตลอดทั้งปี แต่มีรายงานว่าห้องพักของโรงแรมค่อนข้างอบอุ่น นอกจากนี้ยังมีน้ำประปาไฟฟ้า และแม้แต่มี Wi-Fi ผ่านสายอินเทอร์เน็ตยาว 1 กิโลเมตร จากเสาอากาศ 4G เรียกได้ว่าสบายสุดๆ อย่างไรก็ตามผู้สอนและเจ้าหน้าที่ด้านเทคนิคจะอยู่กับนักท่องเที่ยวตลอด ดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังในเหมือง เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นและส่องแสงให้โลกเบื้องบนอันไกลโพ้นเวลา 8 นาฬิกา การดื่มชาหรือกาแฟจะช่วยเพิ่มเติมความสดชื่น จะทำให้ทุกคนอบอุ่นขึ้น ก่อนที่พวกเขาจะเดินทางกลับบ้าน ซึ่งไมค์ มอริส ผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการกล่าวว่า แขกที่เคยพักที่นี่ชอบที่นี่มาก พวกเขาชอบความเป็นเอกลักษณ์ ความสนิทสนมในยามเย็น และความรู้สึกของการห่างไกลจากความศิวิไลซ์
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ขอบคุณครับ